มาแล้วค่ะกระบะสี่ประตูส่วนลดจุกๆ ใครอยากได้ต้องดูคันนี้เลยนะคะ เป็นตัว Isuzu D-Max นะคะ Hi-lander สี่ประตูยกสูงโรงงาน หนึ่งจุดเก้า Z-Prestige ตัวท็อปเลยนะคะสำหรับตัวนี้ปี สองพันสิบแปด เป็นโฉมหน้า Blue Power กระจังหน้าโครเมียมนะคะ มีไฟตัดหมอกมาให้ครบนะคะสำหรับคันนี้ออปชั่นจัดเต็มเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ ไฟหน้าเป็นตัวโปรเจคเตอร์นะคะ ลูกแก้วด้านในพร้อมกับตัว Daytime Running Light ด้วยนะคะ และที่สำคัญคันนี้สีขาวเดิมโรงงานไม่เคยกลับสีนะคะ ได้รถเดิมๆแน่นอนคุ้มต่อการใช้งานแน่นอนฝากติดตามชมคลิปนี้กันด้วยนะคะสำหรับตัวล้อแม็กก็เป็นล้อแม็กอัลลอยขอบ สิบแปด นะคะ ดอกยางต้องบอกเลยว่าดอกยางใหม่ๆใช้งานยาวๆล่องลึกๆกันเลยนะคะ รายละเอียดความเดิมซุ้มนะคะ นี่มาร์คสีรถเดิมแชสซีเดิมไม่มีดามไม่มีตัดต่อไม่มีน้ำท่วมหรือว่าชนมาแน่นอนนะคะ ได้รถสภาพเดิมๆดูดอกยางเต็มๆใช้งานยาวๆกันไปเลย สภาพสวยนะคะ นี่แล้วก็ภาษี หกเจ็ด นะคะ ตัวนี้กระจกข้างก็จะเป็นโครเมียมนะคะ ติดคิ้วกันสาดเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ติดคิ้วกันสาดให้แล้วเรียบร้อย กระจกข้างก็จะเป็นโครเมียมนะคะ มีไฟเลี้ยวในตัวปรับและพับไฟฟ้าได้ด้วยนะคะ นี่เดี๋ยวน้ำพาดูรายละเอียดรอบคันกันก่อนนะ มีที่รองกันรอยที่มือจับด้วยนะคะ เป็นสีดำนะะเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดภายในกันนะคะ สำหรับภายในด้านซ้ายก่อนเลยนะคะ เดี๋ยวให้ดูรายละเอียดนี่น็อตนะคะ ไม่มีขยับไม่มีไขกันเลย แล้วดูปั๊มชัดเจนมากๆ ได้แบบรถเดิมๆแน่นอนนะคะ ท่านไหนที่กำลังหาใช้งานอยู่ไม่ผิดหวังเลยนะคะ แล้วก็คันนี้ส่วนลดจุกๆเลยนะคะ แต่จะจุกขนาดไหนนะคะ ฝากติดตามชมกันด้วย เดี๋ยวมีบอกท้ายคลิปนะคะ นี่สันกระดูกงูไม่มีไลท์ไม่มีตัดต่อไม่มีทำสีเม็ดอาร์คคมกริบนะคะ อยู่ครบทุกจุดทุกเม็ดแน่นอน นี่แกะให้ดูกันเลยนะคะ น็อตแก้มด้านซ้ายนะคะ เหลี่ยมชัดเจนก็ไม่มีขยับไม่มีไขเช่นเดียวกัน ได้รถเดิมๆแน่นอนนะคะ รับประกันไม่มีพลิกคว่ำไม่มีชนหนักหรือจมน้ำตัดต่อมาแน่นอน สภาพภายในยังใหม่อยู่มากๆนะคะ ตัวนี้ดูเหลี่ยมสันตัวรถสวยๆเลยนะคะ ซอกประตูตะเข็บนะคะ เดิมๆเม็ดอาร์คอยู่ครบหมด นี่ดูรายละเอียดนะคะ ได้รถเดิมแน่นอนนะคะ นี่ดูชายล่างก็เดิมๆเช่นเดียวกันนะคะ มีบันไดข้างให้ครบ ดูด้านล่างนะคะ แชสซีสวยทั้งเส้นเลยนะคะ ไม่มีลุยหนัก ไม่มีสนิมหรือว่าดินแดงนะคะ ได้รถสภาพเดิมๆแน่นอน ได้สีขาวด้วยนะคะสำหรับตัวนี้ สี่ประตูยกสูงโรงงานตัวท็อปนะคะ นี่ด้านหลังก็มีกันชนท้ายให้พร้อมเป็นตัวท็อป Z Prestige มีกล้องถอยหลังด้วยนะคะ นี่เลย เป็นกล้องถอยหลังนะคะ กะระยะในการถอย ด้านแม็กไลเนอร์นะคะ แม็กไลเนอร์ด้านท้ายนี่ก็สวยนะ ดูด้านท้ายเดิมๆเช่นเดียวกัน ไม่มีไลท์ทำสีนะคะ น็อตไม่ขยับ แม็กไลเนอร์ลอนยังสวยอยู่เลยนะคะ ผ่านการใช้งานมาค่อนข้างน้อยมากๆนะคะ นี่ด้านขวาเม็ดอาร์ค มาร์คสีน็อตไม่ขยับเช่นเดียวกัน ไม่มีการไล่ทำสีด้วย นี่ได้สีเดิมๆโรงงานเลย สภาพสวยๆกันเลยนะคะสำหรับตัวนี้ ใครที่หา D-Max สี่ประตูใช้งานนะคะ ตอบโจทย์ได้เลย ด้านล่าง ด้านล่างมียางอะไหล่ให้ครบ แล้วดูเส้นสีนะคะ ยางอะไหล่ยังใหม่ ไม่มีลงพื้น ช่วงล่างสภาพดี นี่ดูตรงเตง มาร์คสียังใหม่กิ๊บนะคะ คุ้มแน่นอนนะคะสำหรับ D-Max คันนี้ต้องบอกเลยว่าได้ไปใช้งานคุ้มแน่นอนนะคะ แล้วก็ตัวทรงรถก็เป็นทรงเดิมโรงงานนะคะ นี่ให้ดูแชสซี ไม่มีสนิมหรือดินแดงนะคะ ไม่มีดำไม่มีตัดต่อ สภาพเดิมๆเลย ดอกยางเต็มๆนะคะ ใช้งานยาวๆกันไปเลย รายละเอียดดีพร้อมใช้นะคะ นี่กระบะอีกด้านหนึ่ง เม็ดอาร์ค ตะเข็บต่างๆ ก็สภาพเดิมๆจากโรงงานเช่นเดียวกัน ไม่มีการไล้หรือว่าตัดต่อ นี่เลยนะคะ เดี๋ยวดูให้ดูห้องโดยสารด้านหลัง ได้เบาะหนังสีน้ำตาลนะคะ เป็นสีน้ำตาลเข้ม นี่ภายในก็จะออกแบบโทนน้ำตาลดำนะคะ สวยๆเลยแลดูแบบหรูๆนิดนึงนะคะ ดูทันสมัย ด้านในกว้าง เพดานขาวๆนะคะ มีลำโพงเซอร์ราวนะคะ ที่หลังคาด้วย นี่ม่านบังแดด พลาสติกยังไม่ได้แกะเลย เพดานขาวจั๊วะ ภายในกว้างนั่งสบาย มาร์คสีน็อตไม่มีขยับ สภาพเดิมๆเลยนะคะ นี่ พื้นพรมสะอาดพร้อมใช้งาน แผงประตูสวยๆนะคะ ด้านข้างก็จะเป็นดำเงานะคะ คิ้ว นี่ ประตูเดิมนะคะ ตะเข็บเดิมๆ ลูกยางใช้งานได้ปกตินะคะ นี่สภาพยังใหม่อยู่เลย เม็ดอาร์คต่างๆอยู่ครบชัดเจน อย่างที่บอกว่าซื้อรถกับน้ำได้รถเดิมแน่นอนนะคะ พี่ๆท่านไหนหาไว้ใช้งานอยู่ไม่ผิดหวังเลยสำหรับ D-Max คันนี้ นี่เป็นตัว Smart Keyless นะคะ มีกุญแจให้ครบทั้งสองดอกเลย เดี๋ยวเราไปเปิดดูรายละเอียดภายในกันบ้าง นี่ภายในก็สวยนะคะ ภายในภายในแบบสะอาดสะอ้านนะคะ ดำเงาเลยนะคะ แผงประตูด้านข้าง นี่เม็ดอาร์ค ตะเข็บต่างๆ สภาพเดิมๆสมบูรณ์เช่นเดียวกัน อันนี้น้ำก็ไปไปแบบช้าๆชัดๆนะคะ ให้พี่ๆได้เห็นกันแบบทุกซอกทุกมุมทุกรายละเอียดของตัวรถ ตัวนี้ก็บุด้วยหนังสีน้ำตาลเข้มนะคะ คิ้วก็จะเป็นสีดำเงา ภายในดูหรูนะคะ ดูสวยดูทันสมัย กระจกเป็นระบบไฟฟ้า ซอกด้านขวา น็อตไม่ขยับ นี่น็อตไม่ขยับเลย เหลี่ยมชัดเจนนะคะ พี่ๆท่านไหนสนใจแนะนำดูตั้งแต่ต้นจนจบนะคะ จะได้ความต่อเนื่องของรายละเอียดตัวรถที่ชัดเจนนะคะ แล้วก็เป็นรถบ้านกรณีซื้อสดไม่มีแวตนะคะ ไม่บวกแวตเพิ่ม กระจกข้างพับและปรับไฟฟ้ามีตัวปรับระดับสูงต่ำไฟหน้ากันด้วย เบาะคนขับปรับไฟฟ้าได้นะคะ สะดวกสบายตัวนี้เป็นตัวท็อปนะ ด้านในก็จะเป็นเบาะหนังสีน้ำตาลเข้มนะคะ เป็นแบบเบาะเดิมโรงงานเลย นี่ดูสภาพภายใน สภาพสวยๆเลยนะคะ สภาพยังกิฟ เดี๋ยวให้ดูเลขไมล์กันด้วยนะคะ เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่น โลเท่านั้นเองนะคะ พวงมาลัยก็จะเป็นแบบสามก้านนะ มัลติฟังก์ชัน ฝั่งขวาจะเป็น cruise control นะคะ ฝั่งซ้ายก็รับสายวางสายได้ นี่ cruise control ฝั่งซ้ายก็รับสายวางสายใช้งานได้ปกติเลยนะคะ คอนโซลสวยๆ ตัวจอนะคะ ตัวจอคันนี้ก็จอเดิมโรงงานนะคะ นี่ด้านหน้า นี่มีคำว่า D-Max นะคะ มีโลโก้ ตัวนี้ได้จอเดิมโรงงานเลยนะคะ แบบทัชสกรีนนะ มีระบบนำทาง Navigator ให้พร้อมนะคะ เป็นตัวท็อปเลย มีกล้องถอยหลังให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวใส่ให้ดู นี่มีกล้องถอยหลังให้ด้วยชัดแจ๋วนะคะ มีเส้นกะระยะให้ด้วย แล้วก็ตัวแอร์เป็นแบบออโต้นะคะ เป็นแบบออโต้เลย ปรับอุณหมุนปรับอุณหภูมิได้ตามต้องการได้ ตัวเกียร์คันนี้เป็นเกียร์ออโต้ หก จังหวะนะคะ หรือว่า หก สปีดนั่นเองนะคะ ตัวขอบเกียร์ก็จะเป็นสีดำเงานะคะ ดูคิ้วจะเป็นดำเงาสวยๆเลยนะคะ มีที่วางแก้วน้ำให้พร้อมนะคะ ภายในสะอาดสะอ้านพร้อมใช้งานกันเลย ท่านไหนหาอยู่นะคะ โทรเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกับน้ำได้นะคะ ตัวนี้จะเป็นปุ่ม Push Start นะคะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตัวรายละเอียดห้องเครื่องกันนะคะ นี่เหลี่ยมสันตัวรถสวยๆเลยนะ สภาพดีนะคะ เดี๋ยวมาดูห้องเครื่อง สำหรับห้องเครื่องนะคะ ก็เครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า นะคะ Blue Power หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านะคะ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ Common Rail Diesel นะคะ เดี๋ยวน้ำพาดูทีละจุด เดี๋ยวมาดูด้านหน้ากัน ด้านหน้าให้พี่ๆได้เห็น มาร์กสี แล้วก็น็อตไม่มีขยับไม่มีไข แล้วดูน็อตสภาพยังใหม่กิ๊บมากๆ นี่พี่ๆเอาไปใช้งานกันได้ยาวๆเลย คานด้านล่างไม่มีตัดต่อไม่มีดาม ไม่มีคดงอ รถเดิมๆไม่มีโดนนะคะ หม้อน้ำ บาร์โค้ด สติกเกอร์ มาร์กสีอยู่ครบ ก็ชัดเจนทุกจุดนะคะ นี่ ใครที่ติดตามน้ำอยู่ก็จะรู้เลยว่าน้ำถ่ายแบบทุกซอกทุกมุมจริงๆนะคะ ให้พี่ๆได้เห็นกันแบบชัดเจน เพจเดิมโรงงานนะคะ แล้วก็พลาสติกยังไม่ได้แกะเลยนะคะ นี่ดูปั๊มทุกอย่างชัดเจนหมด น็อตแก้มไม่มีขยับไม่มีไข นี่เลยนะคะ ปั๊มชัดเจนนะ นี่ น็อตไม่มีขยับไม่มีไข ฝากระโปรงนะคะ ฝากระโปรงก็ไม่มีขยับเช่นเดียวกันนะคะ อย่างที่บอกไปเมื่อต้นคลิปเลยได้รถสภาพเดิมๆแน่นอน น็อตไม่มีขยับทั้งคันนะคะ แล้วที่สำคัญได้ส่วนลดจุกๆเลยนะคะ สำหรับคันนี้นี่เครื่องยนต์คลีนๆนะคะ สะอาดสะอ้าน ฝากระโปรงก็เดิมโรงงาน ด้านในซับในนี่ไม่มีการไล้ทำสีเลยนะคะ ได้รถสภาพเดิมๆจริงๆ นี่ฝากระโปรงเดิมนะ ให้ดูรายละเอียดกันแบบทุกซอกทุกมุมนะคะ นี่น็อตไม่มีขยับไม่มีไข นี่ซูมให้ดูด้านในกันด้วย นี่ชัดเจนกันแบบทุกจุดทุกซอกทุกมุม รายละเอียดดีนะคะ นี่คันนี้ก็จะเป็น เอ บี เอส นะคะ ระบบเบรก เอ บี เอส เครื่องยนต์นะคะ สภาพใหม่ๆกิ๊บๆนะคะ ไม่มีน้ำมันรั่วซึมหรือว่าไหลเยิ้มกันเลย สภาพยังใหม่อะไหล่ทุกอะไหล่แบบบางชิ้นนี่แบบใหม่มากๆนะคะ ส่วนใหญ่เลยคือแบบอะไหล่ยังใหม่กิ๊บเลยนะคะ ตัวนี้ใหม่แค่แสนสองหมื่นโลเท่านั้นเองนะคะ นี่ นี่เลยนะคะ ซ้ายขวาเหมือนกันปั๊มชัดเจนเม็ดอาร์คอยู่ครบนะคะ น้ำยาหม้อน้ำเขียวๆ นี่ไม่มีสนิมเลยนะคะ หม้อน้ำเดิมมาร์คสีอยู่ครบนะคะ สำหรับคันนี้นะคะ จัดโปรเลยนะคะ ส่วนลดจุกๆจากราคา หกแสนเก้าพัน นะคะ เหลือแค่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ หกแสนเก้าพัน ไม่ขายนะคะ ขายเพียง สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท พี่ๆท่านไหนสนใจนะคะ หรือกำลังมองหาเฟ้นหาค้นหาอยู่นะคะ ก็โทรเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกับน้ำได้เลยนะคะ แล้วก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมด้วยค่ะ